หน่วยของเล่นวัยเด็ก เรื่องการเล่นและการเก็บของเล่น
เอามือวางไว้ที่หัวช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆเอามือวางไว้ที่ไหล่ช่างไฉไลไฉไลจริงๆเอามือวางไว้ที่ก้นช่างซุกซนซุกซนจริงๆเอามือวางไว้ที่ตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆสวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูเจี๊ยบอีกแล้วนะคะเจอกันวันนี้ก็เป็นวันที่สามของสัปดาห์แล้วนะคะก็คือวันพุธนั่นเองค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเด็กๆก็ยังเรียนรู้ในหน่วยของเล่นวัยเด็กอยู่นะคะและวันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเล่นและการเก็บรักษาของเล่นนั่นเองค่ะแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องไปทำกิจกรรมแรกกันก่อนใช่ไหมคะกิจกรรมแรกของเราก็คือกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนั่นเองค่ะวันนี้นะคะคุณครูนะคะจะพาพาเด็กๆร้องเพลงและก็ทำท่าทางประกอบเพลงตามจินตนาการนะคะชื่อเพลงว่าเล่นกันดีๆนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปร้องเพลงและก็ทำท่าทางประกอบเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ
เล่นกันเล่นกันดีๆต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นละเราเล่นด้วยกัน ของเล่นละเราเล่นด้วยกัน เมื่อเลิกเล่นพันช่วยกันเก็บเอ่ยเมื่อเลิกเล่นพันช่วยกันเก็บเอ่ยเล่นกันเล่นกันดีๆต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นละเราเล่นด้วยกัน ของเล่นละเราเล่นด้วยกัน เมื่อเลิกเล่นพันช่วยกันเก็บเอ่ยเมื่อเลิกเล่นพันช่วยกันเก็บเอ่ย
หลังจากที่เด็กๆนะคะได้ออกกำลังกายและเคลื่อนไหวร่างกายไปแล้วเด็กๆก็อย่าลืมผ่อนคลายกล้ามเนื้อด้วยนะคะด้วยการเอามือประสานกันนะคะเด็กๆแล้วก็เหยียดขึ้นเหยียดเหยียดออกมาตรงๆนะคะแล้วก็เอาขึ้นข้างบนยกไปทางซ้ายยกไปทางขวาสะบัดข้อมือนะคะทุกท่าให้เด็กๆนับถึงสิบนะคะเพื่อเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อของเด็กๆนั่นเองค่ะแล้วพบกับกิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะพบกับกิจกรรมกลุ่มใหญ่ค่ะกิจกรรมกลุ่มใหญ่วันนี้นะคะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเล่นและการเก็บของเล่นที่ถูกวิธีนั่นเองค่ะแต่ก่อนอื่นเราลองมาทบทวนเพลงเล่นกันดีๆนะคะเราจะร้องและก็ทำท่าทางประกอบเพลงตามจินตนาการของเราเลยนะคะพร้อมแล้วเราไปร้องพร้อมๆกันเลยค่ะ เล่นกันเล่นกันดีๆต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกันเมื่อเลิกเล่นพันช่วยกันเก็บเอ่ยเมื่อเลิกเล่นพันช่วยกันเก็บเอ่ย เห็นไหมคะ จากเนื้อหาของเพลงนะคะเด็กๆก็คงจะรู้แล้วว่าการเล่นของเล่นทุกครั้งนะคะเด็กๆก็จะต้องเก็บให้เข้าที่ให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ และวันนี้นะคะคุณครูก็มีคำถามที่จะถามเด็กๆด้วยนะคะคำถามที่หนึ่ง ถ้าเด็กๆเล่นของเล่นแล้วไม่เก็บ จะเป็นอย่างไรคะ เด็กๆช่วยคิดและหาคำตอบให้คุณครูด้วยนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะถ้าเด็กๆเล่นแล้วนะคะไม่รู้จักเก็บของเล่นให้เรียบร้อยอ่าก็จะไม่เป็นระเบียบใช่ไหมคะหรือเวลาที่เด็กๆจะนำกลับมาเล่นใหม่นะคะก็จะหาของเล่นนั้นไม่เจอหรือบางครั้งถ้าเล่นแล้วไม่รู้จักเก็บวางไว้ที่พื้นถ้าเด็กๆวิ่งหรือว่าเดินนะคะถ้าไม่ ระมัดระวังก็อาจจะไปเหยียบของเล่นหรือชนของเล่นนั้นทำให้ลื่นล้มเกิดอุบัติเหตุได้ใช่ไหมคะเด็กๆคำถามที่สองนะคะ ถ้าเด็กๆเล่นของเล่นไม่ถูกวิธี จะเกิดอะไรขึ้นเอ่ย แน่นอนเลยค่ะถ้าเด็กๆเล่นของเล่นไม่ถูกวิธีของเล่นนั้นก็จะพังเสียหายใช่ไหมคะเช่นเด็กๆโยนรถบังคับ โยนเครื่องบินบังคับหรือว่า โยน เลโก้ไม้บล็อกอย่างนี้นะคะของเล่นพวกนี้นะคะก็จะพังเสียหายนะคะของเล่นพวกนี้จะมีราคาแพงนะคะเมื่อพังเสียหายชำรุดแล้วเด็กๆจะจะเอามาเล่นอีกมันก็เล่นไม่ได้แล้วใช่ไหมคะดังนั้นเวลาเล่นเด็กๆก็จะต้องเล่นด้วยความระมัดระวังใช่ไหมคะ การเล่นของเล่นที่ดีนะคะเด็กๆเด็กๆจะต้องเล่นอย่างระมัดระวังนะคะและเล่นให้ถูกวิธีด้วยนะคะของเล่นบางอย่างเด็กๆก็ไม่ควรที่จะเอาไปใส่ในปากนะคะเพราะอาจจะทำให้มีเชื้อโรคเกาะติดอยู่ที่ของเล่นด้วยนะคะการเล่นที่ดีเด็กๆจะต้องไม่โยนของเล่นเช่น รถบังคับเครื่องบินบังคับแบบนี้นะคะเพราะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายหรือว่าชำรุดได้นะคะและที่สำคัญนะคะเมื่อเด็กๆเล่นแล้วเด็กๆก็จะต้องรู้จักเก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อยใช่ไหมคะเพื่อความเป็นระเบียบสวยงามนะคะเมื่อเด็กๆจะนำกลับมาเล่นอีกครั้งเด็กๆก็จะหาได้ง่ายใช่ไหมคะ แต่ถ้าเด็กๆเก็บไม่เข้าที่นะคะ หรือเก็บไม่เป็นระเบียบ เวลาที่เด็กๆจะนำกลับมาเล่นอีก เด็กๆก็จะหาของเล่นนั้นไม่เจอนะคะ และที่สำคัญนะคะเด็กๆ เมื่อเล่นของเล่นเสร็จแล้วทุกครั้งนะคะ เด็กๆจะต้องล้างมือทุกครั้งด้วยนะคะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆ คำศัพท์ภาษาอังกฤษวันนี้คือคำว่า play play เด็กๆลองออกเสียงสิคะ play อีกครั้งหนึ่งค่ะ play แปลว่า เล่นนะคะ มีตัวอักษรอะไรบ้าง เรามาสะกดพร้อมๆกันเลยนะคะ P L A Y play แปลว่า เล่นนะคะเด็กๆ กิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆปั้นดินน้ำมัน เป็นของเล่นที่เด็กๆชอบนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ เด็กๆชอบของเล่นอะไร เด็กๆก็ปั้นออกมาให้สวยๆเลยนะคะ อุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างเอ่ย อุปกรณ์ของเราก็จะมีดินน้ำมันนะคะ แล้วก็แผ่นรองปั้นนั่นเองค่ะ อ่า เมื่อเด็กๆปั้นแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมตั้งชื่อผลงานของตัวเองด้วยนะคะ ว่าของเล่นที่เด็กๆชอบน่ะคืออะไรนะคะ และอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะว่าของเล่นของเด็กๆคืออะไรนะที่เด็กๆชอบมากที่สุดนะคะ เมื่อปั้นเสร็จก็อย่าลืมล้างมืออีกเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆ แล้วก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็พบกันแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในวันต่อๆไปนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย